อืมอร่อย
แฮ่ สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้เราจะมาเล่นBattleground ต่อสู้ Battleground กันนะฮะใน Roblox จะมีผมนะฮะ ที่เป็น Skeleton นะกับคนนู้นนะฮะ เห็นไหมเห็นไหมเออคนนั้นนะคนนั้นนะฮะที่กำลังเต้นอยู่ตรงนู้นน่ะนั่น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 เขานะฮะก็จะมาสู้กับผมนะฮะเขาคนนั้นก็คือ
ไม่บอกคงไม่รู้
เอายังไม่รู้จักตัวเองเหรอ มันไส้มันไส้ขอเปิด ไม่ใช่ดิ
ไม่บอกว่า
แล้ววันนี้เราจะมาเล่นนะฮะ ถ้าคนชนะ ถ้าใครฆ่าได้ ห้าครั้งนะฮะ คนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะฮะ พร้อมกันหรือยังฮะ ก่อนที่เราจะไปดูกัน เราต้องทำอะไรก่อน เอาดีๆ พูดดีๆ คนเขาฟังไม่รู้เรื่อง
พูดดีๆแล้ว กดไลค์กด Subscribe ด้วย
กดกระดิ่ง เอ้ย กดกระดิ่งไม่ได้ ไม่รู้ทำไม เหมือนกัน โอเค แล้วเราก็จะเริ่มกันเลยในสาม สอง หนึ่ง เริ่มได้
พร้อมแล้วมั้ง
กฎก็คือให้อยู่ในสนามนี้เท่านั้น เข้าใจโอ้ยกดพร้อมกันเลยไปไหนอะเจ๊ยนี่นะเราก็จะมีคนดูนะฮะอยู่ข้างๆนะฮะคนนั้นนะคนนั้นนะดูดูดูเนี่ยคนนี้นะเขาก็จะเป็นคนดูของเรานะฮะ
ดูผม
อืมอืมโอ้ยไม่โดนอันเนี้ยไปไหนจ๊ะดูพี่นะน้อง
คนดูบ้านนี้กัน
พี่ชนะแน่เลยน้อง อืมอืมอืมอ้าว
จะเล่า ย่าเอ้ย
ทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรทำอะไร
เออ
แตก
เอ๊ะ
คะแนนหนึ่งคะแนนแล้วนะครับ จังหวะนี้หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนนะฮะ Skeleton ชนะไปนะฮะ ใครอะสวัสดี เปลี่ยนตัวได้ครับเปลี่ยนตัวได้ แต่ผมจะเล่นตัวเดิม
ไม่รู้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 
จะเริ่มเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้บอกให้เริ่มเลย จะเริ่มใน3 2 1เริ่มได้ ไม่โดน
เฮ้ยแรก
แหลกเหรอ แหลกเหรอ โอ้ย โอ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
เสียงมันให้ตัวปิดเลย
เออ แหลกเหรอ แหลกเหรอแหลกเหรอ โอ้ย กดไม่ถึงกดไม่เดิน ทำอะไรอะครับทำอะไร นี่หนีก่อน เอ้ยไม่น่าเลย
โอ้มันวิ่งมาตรงหน้าเลย
โดนเข้าไป ไม่โดน หลบได้ครับหลบได้ ทำอะไรอะครับเมื่อกี้คุณทำอะไร โดนอีกรอบนึง โดนอีกรอบนึงนะครับเออ โดนเหมือนเดิม
เออ
เหมือนเดจาวูเหมือนเดิมเลย เหมือนเดจาวูกลับมาที่เดิมอะ เดจาวูใช้ skill เดิมอะเมื่อกี้
เดี๋ยวจะ
ไม่โดน เฮ้ยยองเออ เต็มเต็ม ไม่ โดนไม่โดน ไม่โดน นั่นต่อยได้ไง เป็นไปไม่ได้ ไม่ แต่จะไม่ยอมตาย
เออกูตายแล้ว
เออเอายังไม่ตาย ตายด้วย skill เดิมอีกแล้ว
Shut up.
ulti ขอ กติกาอัน
อติขอ อติขออติโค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 
ไม่ใช่ ulti ไม่ให้เปิด จะเริ่มใน3 2 1เริ่มได้ <laughs> เออ
เริ่ม
กด skill ถึงจะกดถึงจะมือลั่นกด ulti ก็จะให้ยืนนิ่งๆให้เขาฆ่าตาย จะไม่ให้ใช้ skill นะ ถึงจะกดได้แต่ว่าให้ยืนเฉยๆถ้ากดไปแล้ว
เนี่ยคู่แข่งอ่ะคู่ เจ้าของช่องอ่ะนอกกล้องตอนเล่นแบบเนี้ยหนีอย่างเดียวเลย
ไม่จริง โอเคหนีแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วไปแล้ว ไม่อยู่ หนีแล้วก็ฟันต่อ หนีแล้วก็ฟันต่อ
เดียว
นี่เลือดน้อยกว่านะเนี่ย ขนาดนี้เลือดน้อยกว่านะ เออ
เออ
เออ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบตาย ฟิง ตาย แตก 3 คะแนนแล้วนะครับ 3 คะแนน เอออังเปายังได้0 คะแนน เออเอาหายไปไหน เอาหายไปแล้ว ยืนที่เดิม
สมองเปื่อย
ยืนที่เดิมแล้ว สาม สอง หนึ่งเอ้ย ขยับหน้าจอไม่ได้ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ เริ่มได
ทำไมโดนครั้ง้แรกแล้ว เริ่ม
เริ่มได้ โอ้ยเอ้ย ไม่โดน เล่นตัวเดียวกันเหรออืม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 
เขาจะให้เราเลือกทำไม
อืม เอ้ย ไม่โดน
เออ
ไม่โดนคู่ ไม่โดนข้อเลยนะฮะเจ้าอันนี้ เอายืนนิ่งทำไมฮะยืนนิ่งทำไม กดอันตีไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับ เออ
ก็เพิ่งเคยเล่นแหละ
ไปไหน เอ้ากระโดดค้าง อืมเข้ามา เข้ามาตรงๆไม่เลี้ยวด้วย
เอาตัวจำ
เข้าซอยตรงไม่เลี้ยวด้วย ซอย
เอาของขวัญไหม
ไม่เอา ไม่เอาของขวัญ เออ เออ
คุณได้รับของขวัญแล้ว
แล้วผมก็จะให้ของขวัญคุณ ตัวดำตาย
ตัวดำ
อีกรอบเดียวให้ศึกตัดสินอีกรอบเดียวนะฮะ ผมเหลืออีกรอบเดียวแล้ว ไปยืนที่เดิม โอ้ยหมันไส้เลยแหละยืนที่เดิม จะเริ่มเลย สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ หลบได้อีก ใส่มาเหรอใส่กลับ ไม่โกง โอ้ย ล้มเลย
ไม่โกง
ศึกครั้งนี้จะมีชนะไหม มัน
ไอ้ Micce_channel ไอ้มิกอย่าลง Skibidi Toilet นะ
โอเค
รำคาญหู ถ้าไอ้มิกชนะ อย่าร้องเพลง
ยัง
Toilet ให้ฟังเลย
ถ้าเราแพ้เราจะร้อง Skibidi Toilet ให้เองฟัง ถ้ามันมุมมันหักมุมเองชนะเฉย เราจะร้อง Skibidi Toilet ให้เองฟัง ถ้าเองแพ้เองก็ต้องร้องเพลงอะไรก็ได้ให้เราฟัง
ข้าว
ที่เรารู้ที่เราแบบที่เราฟังรู้เรื่อง เออ ให้เราฟังรู้เรื่องเนี่ย
ข้าวเลย
อย่า แน่จริงมาได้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 
ทำไม
ไม่โดนมาดิไม่โดนเหมือนกัน
จะร้องเพลง เป็นเรื่องของ
มาดิ มาดิ อือหือ มาได้ อย่างฮาเลย โอ้ย ศึกตัดสินครั้งนี้ จะมีสูสีมาก เออ เฮ้ย จะ โอ้ย จะตายแล้ว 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 จะตายแล้ว
อย่ามาร้อง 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 คลิปวิดีโอไม่เอา ไม่เอา
มานี่ มานี่ ตาย ตาย ตาย
แข่งเยอะ
อ้าว แหลก เอาไอ้เปาหาย แหลกเฉย
เปาหาย
แหลก เออ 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 ไอ้เปาได้ 1 คะแนน
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ไม่ใช่
ไม่เอา
ไม่ใช่ เราหมายถึงว่าชนะครบห้าตา เออ เองชนะครบห้าตา นะครับ
อ๋อ ตกใจ
สามารถหยิบถังขยะได้นะฮะ แล้วก็จะเริ่มใน สาม สอง หนึ่ง ไป <laughs> ช้า เออ เออ เอาไป เอาไป เฮ้ย โอ้ย เล็งเป้าหมายไว้ เราเหลือคะแนนเดียวแล้วนะ อ้าว
ไม่เป็นลมตด
โอ้ย จะชนะไหมเนี่ย โอ้ย อืม หืม แค้นเหลือเกิน แค้นเหลือเกิน เฮ้ย ตกใจ <laughs> โอ้ย พุ่งเข้ามาหาเหรอ ไหน อยู่ไหน หาย
ตามหาได้ไงก็ตามหลังอยู่
เมื่อไหร่จะแตกเนี่ย ตาย ผมเป็นผู้ชนะครับ เย้
โอเค ว่าจะร้องเพลงหนึ่งให้มิกฟัง เป็นเพลง
เพลงนะครับผม มาร้อง มาร้องตรงนี้ มาร้องตรงนี้ เดี๋ยวผมถือไมค์ให้ ผมมีไมค์ให้เหรอ ไมค์ของผมใหญ่มาก เอา ผมไม่โยนให้หรอก ผมจะถือไว้ อ่ะ ร้อง ร้อง
เพลงร้องว่า เป็นเรื่องของมิกนะครับ ก็คือ ช่องนี้ชื่อว่ามิก แล้วเจ้าของช่องเป็นเกย์
ร้องตรงนี้ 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 อยากฟัง อยากฟัง มาร้องตรงนี้ มาร้องตรงนี้ นะ ร้องตรงนี้ อ่ะ อุ้ย หลุด
เจ้าของช่องเป็นเกย์